สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมา สำรวจ กวักมรกตนะคะ กลุ่มนี้เราลืมรดน้ำนะทุกคน เดี๋ยวเราจะใช้วิธีให้ ดินดูดซึมขึ้นมาแล้วกันค่ะ รดแบบก้นกระถางดีกว่าเนาะ กลุ่มนี้นะคะก็มีเพื่อนหลายๆคนสนใจค่ะแต่เนื่องจากว่าเราเคยเจอปัญหาแบบว่า เพื่อนบอกว่ารับได้ถ้าเกิดสมมติว่ายังไม่มีรากอยู่ในช่วงเราชำใช่ไหมคะ พอไปถึงเนี่ย เข้าใจคนซื้อเลยนะว่าถ้าซื้อแล้วไม่มีรากเนี่ยเขาก็จะไม่สบายใจใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยขอกลุ่มนี้ให้มีรากก่อนนะ เพื่อป้องกันปัญหาที่จะตามมานะทุกคน เราต้องใจเย็น เราต้องใจเย็น ส่วนต้นนี้คือต้นแม่พันธุ์นะคะ ต้นแม่พันธุ์ใบเขาก็ยังไม่แบบเต็มที่นะทุกคน อันนี้ใบคือใบยังไม่เต็มที่ ดังนั้นเราก็ต้องใจเย็นเหมือนกัน อยากขายอยู่นะ แต่ต้องใจเย็น ส่วนกลุ่มนี้เราก็ เสียบไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะทำการรดน้ำ ช่วงนี้เราจะไม่รดน้ำแบบ หน้าดินโดยตรงนะทุกคน เพราะว่า เขายังไม่ติด หมายถึงว่า เขายังไม่ติดแน่น ยังไม่มีรากนะทุกคน ป้องกันความเสี่ยงเราทำแบบนี้ก่อน ให้เขาดูดซึมน้ำขึ้นมา อันนี้อยู่ก้านเดียวกันนะ ก็จะมีแบบ ด่างมาก ด่างน้อยนะทุกคน อันนี้คือกลุ่มที่อยู่ก้านเดียวกัน เป็นพี่น้องกัน แต่ว่า ความด่างต่างกัน เราจะใช้วิธีนี้นะ เราจะไม่ใช้วิธีการเทน้ำที่บริเวณ ใบโดยตรง ส่วนกลุ่มนี้เราก็ได้แต่ รอรอค่ะ ส่วนใบนี้นะคะ เป็นใบที่เรา จะดูแลเขาอย่างดีนะ และคิดว่าจะเก็บเขาไว้เป็นแม่พันธุ์ เวลาลดเราก็ลดขอบๆนะทุกคนนะ ถ้าอยากลดแบบหน้าดิน ถ้าไม่อยากลดหน้าดินก็ต้องใช้วิธีการเท น้ำที่ก้นกระถางก็ได้ค่ะ และวันนี้นะคะ มีเพื่อนถามหากวักมรกตขาไก่ เราก็เลยไป ทำการถอนออกมานะ ถอนออกมา มาดูว่าเราจะแบ่งได้ อย่างไรบ้าง นี่เป็นกวักมรกตดำขาไก่ สายพันธุ์แคะนะ ถ้าสายพันธุ์ต้นใหญ่อย่างกวักมรกตเขียวเนี่ย อันนี้คือแคะนะทุกคน แต่ถ้าไม่แคะคือกลุ่มนี้ เป็นขาไก่เหมือนกันค่ะ แต่เขาต้นใหญ่ กลุ่มนี้ก็ขาไก่นะเนี่ย แต่วันนี้เราจะลองแยก วิธีการแยกนะคะ เราก็แยกได้แบบทั้งการ แยกหัวนะคะ หรือจะใช้วิธีการตัดก้านเอาไปชำ ตัดใบเอาไปชำก็ได้นะ แต่วันนี้เราอยากลองแยกแบบแยกหัวดู วิธีการก็ลองขยับขยับดูนะทุกคนเนี่ย ลองขยับดูแบบเนี้ย นี่เราก็ได้ หนึ่งกอละ หนึ่งกอหนึ่งหัวแบบนี้นะคะ เริ่มใบนี้ นี่ได้หนึ่ง ต้น มาดูต้นที่ สองกัน ก็แกะมาแบบนี้นะทุกคนนะ อันนี้เราก็ได้ต้นที่สอง อันนี้วิธีการแยกกอนะทุกคน ถ้าเราไม่อยากแบบให้กอเขาใหญ่ อยากขยายพันธุ์ด้วยการแยกกอ เราก็ใช้วิธีการ ค่อยๆ